สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านผู้นี้ เป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2546 นะคะ เวลา 09.46 นาฬิกา ตอนนี้อายุย่าง 21 ปี อยากจะให้ดูดวงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในชีวิตนั่นเองนะคะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้ว จะเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ราศีตุล ราศีตุลนี่ก็จะมีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน ดาวศุกร์ก็คือดาวเลข 6 นั่นเองนะคะ คนเกิดวันพฤหัสจึงมีดาวศุกร์เป็นเดช เดชแปลว่าพลังงาน แปลว่าอำนาจ แปลว่าความน่าเกรงใจจากคนอื่น เมื่อไปอยู่ในเรือนวินาศ เสียแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเจ้าชะตาข้อที่ 1 จะเป็นคนที่ขี้โรคเมื่อเล็กเมื่อน้อยเลี้ยงยากหรือต้องจากไกลตั้งแต่เล็กๆไปอยู่บ้านคุณย่าคุณยายหรือให้คนอื่นช่วยเลี้ยงให้ หรือมีเกณฑ์สูงมากที่เจ้าชะตาจะเป็นคนพลัดถิ่น คนพลัดถิ่นนี่แปลว่าเป็นดวงพเนจรนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ อาจจะต้องเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้หรือว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่บางคนก็อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ดวงแบบนี้นะคะให้แก้เคล็ดแก้ดวงด้วยการไปอยู่ที่ไกลๆจากถิ่นเกิด จะมีความเจริญรุ่งเรืองดีกว่าอยู่กับที่อย่างเงี้ยนะคะ ดาวศุกร์ในทางทักษาเป็นเดชในนวางได้ตำแหน่ง อุจจาวิราชนะคะ ก็เรียกว่ามันไม่เหมือนในราศีจักรในราศีจักรเป็นนิดนะคะ นิดนี่แปลว่าอ่อนนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวศุกร์อ่อนไปอยู่ที่เรือนวินาศแบบนี้ แต่ว่าในนวางได้ตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่นะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ถ้า ดวงท่านผู้ใดนะคะ มีดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนอริเรือนมรณะวินาศอย่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับความรักนั้นจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ มักจะผิดหวัง มักจะอกหัก หรือบางคนก็ถึงขั้นที่ว่าใครจะเอาไปทำอะไรยังไงก็ได้ เพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าอกหักเสียใจผิดหวังบ่อยๆเข้า จนกลายเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะสนใจเรื่องความรักแล้ว เธอจะลากฉันไปไหนจะจูงฉันไปไหน ตามสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปไปดูที่การเงินนะคะ เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวอุตสาหะตามทักษา เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวอังคารในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะ ส่วนในนวางได้ตำแหน่งอุด ตรงนี้คือนวางจักรนะคะ ตรงนี้เรียกว่าดวงราศีจักร ดวงราศีจักรนี้เราเอาไว้เป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนคนนะคะ ที่ว่ามีแขนมีขามีหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเอาไว้ดูลักษณะภายนอก แต่ในนวางนี้เราเอาไว้ดูสำหรับคุณภาพของดาวนะคะ ตำราที่ป้าเต้เรียนมาไม่ได้ตั้งขึ้นอีกดวงหนึ่งเพื่อจะมาบอกว่าตรงนี้เป็นตนุกระดุมพระอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพียงแต่เราหยิบดาวที่เป็นคุณภาพในนี้มาขยายว่าเขาดีจริงหรือไม่เหมือนกับ ดาวศุกร์ดวงนี้นะคะเขาเป็นนิดนิดก็ต้องแปลว่าอ่อนไม่มีคุณภาพเลย แต่พอเราไปดูในนวางปรากฏว่าเขาเป็นอุจจาวิราชอยู่แสดงว่าความรักเขายังเหลืออยู่บ้าง เรื่องของ เจ้าเรือนตานุรักษ์เป็นหรือเจ้าเรือนกระดุมรณะเนี่ยนะคะก็ยังมีคุณค่าหรือเรียก ว่าเกี่ยวกับดาวศุกร์ยังคงเหลือความดีที่นี้พอดาวอังคารบ้างนะคะดาวอังคารเดิมเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ เมื่อไปอยู่ที่ปุตตะอย่างนี้นะคะในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขส่วนในนวางได้ตำแหน่งอุดเห็นไหมคะเขาใหญ่กว่าแสดงว่าดาวอังคารดวงนี้โดยธาตุแท้แล้วเขาได้ คุณภาพ มาตรฐานในนวางจักร 100% เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตีความเป็น 100% ทายดาวอังคารทายอะไรบ้างเราก็ทายเกี่ยวกับ เจ้าเรือนเช่นเจ้าเรือนการเงินก็หมายถึงการเงินเจ้าเรือนคู่หมายถึงผู้ชายหรือหมายถึงภรรยาหมายถึงสามีหมายถึงภรรยาอย่างเงี้ยนะคะก็แปลว่าเขาจะได้คู่ดีนะคะรับรองต้องเป็นคนดีอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณภาพได้คุณภาพดีเอาถ้าดาวอังคารในนวางได้ตำแหน่งปลาล่ะเราจะอ่านว่ายังไงเราก็ต้องอ่านว่า แฟนหรือคู่ของเขานั้นอาจจะ ต้องมาพึ่งพาเจ้าชะตาหรือมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตากับความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนั้นอาจจะไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะคะเราก็ทำนายด้านดีให้อ่อนลงไปก็คือจะไม่ดีเหมือนที่แสดงออกในราศีจักรแต่ถ้าเป็นเกษตรเป็นอุดนะคะเป็นอุจจาวิราชเป็นราชาโชคเราก็ต้องให้คะแนนเยอะๆหน่อยอย่างดวงนี้นะคะดาวอังคารได้คะแนนเต็มไปเลย 100% นะคะ ทีนี้ มาดูเรื่องดาวอังคารทายอะไรได้อีกนะคะเราก็ทายเรื่องของความกล้าความกล้านี่ก็แปลว่าเป็นคนใจกล้านะคะกล้าลุยกล้าทำมีความแอคทีฟสูงเป็น คนขยันขันแข็งไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจนะคะแล้วเรื่องสุขภาพเลือดลมก็เอาไว้ดูเรื่องของเลือดลมด้วยแปลว่าเขาก็จะเป็นคนที่มีเลือดมีลมดีพละกำลังในร่างกายก็เป็นคนแข็งแรงดีนั่นเองนะคะ แล้วเรื่องของการงานล่ะในเมื่อเขาเป็นอุตสาหะ อุตสาหะแปลว่าความเพียรความพยายามหรือแปลว่างาน เพราะฉะนั้นเรื่องงานเราก็ต้องให้คุณภาพไปเยอะๆด้วยเช่นกันนะคะ ว่าเขาเป็นคนขยันขันแข็งในการทำงานที่นี้ในเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนการเงินดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะหมุนเงินเก่ง มีเกณฑ์จะใช้เงินเก่ง เงินนั้นจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ ต้องไปในรูปแบบของคำว่าเอาไปลงทุน เช่นเอาไป ลงทุนทำธุรกิจต่างๆ รวมถึงการปล่อยกู้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเอา ไปลงทุนด้านอื่นๆ ยิ่งไปอยู่ปุตตะอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ตามไปดูดาวราหู พอดาวราหูเขาได้ตำแหน่งเทวีโชค ในนวางก็ได้ตำแหน่งอุจจาพิมุขอีกนะคะ ดาวราหูก็ถือว่าเป็นดาวอายุตามทักษะ ก็ถือว่าเป็นคนมีอายุยืนนั่นเอง สรุปแล้วก็คือดาวราหูของท่านผู้นี้จะเด่นในเรื่องที่ว่าเอาไว้ดูเรื่องหุ้นหวยเบอร์ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปลงทุนเกี่ยวกับหุ้นเนี้ยก็ถือว่าได้นะคะ ดาว อังคารนะคะ เมื่อเป็นเจ้าเรือนการเงินให้ระมัดระวังการใช้เงินการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าจะสิ้นเปลืองไปได้ง่ายๆ หมดเปลืองไปได้ง่ายๆ เจ้าชะตาก็เลยต้องเอาไปซื้อพวกอสังหาอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปฝากหรือทำให้ตัวเองมีรายจ่ายเพื่อเป็นเงินเก็บในอนาคต ก็คงจะเป็นเงินฝากระยะยาวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถ้าฝากระยะสั้นได้ไหมฝากแบบออมทรัพย์ได้แต่ว่าจะถอนมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นบังคับตัวเองให้ฝากแบบระยะยาวนะคะ ไปดูที่มิตรสหายเป็นคนเกิดวันศุกร์เมื่อดาว ขอโทษค่ะ เป็นคนเกิดวันพฤหัสนะคะ มีดาวพฤหัสไปอยู่ที่ลาภะ เพื่อนเก่าบริวารเก่าลูกน้องเก่าหรือเพื่อนๆ เมื่อไปอยู่ที่ลาภะลาภะแปลว่าผลประโยชน์ แปลว่ารายได้ แปลว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ผลกำไรที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นเจ้าเรือนสหัสช้าเป็นเจ้าเรือนอริด้วยก็แปลว่าเจ้าชะตา มักจะได้เข้าไปแก้ปัญหา มักจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่น ไปอยู่ที่ลาภะอย่างนี้ก็แปลว่าเพื่อนฝูงมิตรสหายมักจะแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เกิดผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตา เช่น เจ้าชะตาทำงานด้านที่ต้องไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่นมีอะไรบ้าง เมื่อดาวพฤหัสในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาพิมุขในนวางได้ตำแหน่งอุด ดาวพฤหัสเป็นดาวบริวารนะคะ เมื่อเขาได้ตำแหน่งดีอย่างเงี้ยก็ต้องไปยกย่องเชิดชูเขาในเรื่องของสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ดีมาก นะคะ เป็นคนที่มีความสุขุม เป็นคนที่มีความใจเย็น แล้วก็เพื่อนฝูงมิตรสหายก็จะเป็นผู้ที่แนะนำโชคชะตา เป็นผู้แนะนำผลประโยชน์ เป็นผู้แนะนำรายได้ให้ หรือการติดต่อธุรกิจการงานหรือติดต่อสังคมโซเชียลต่างๆ ก็เรียกว่าเป็นช่องทางที่จะนำแต่ผลประโยชน์มาให้กับเจ้าชะตานั่นเอง แต่มีอุปสรรคมีศัตรูไหม ก็ถือว่ามีอุปสรรคมีศัตรู แต่ว่าอุปสรรคศัตรูไปอยู่ที่อริอย่างนี้นะคะ ขอโทษค่ะ อุปสรรคศัตรูไปอยู่ที่ลาภะแบบนี้นะคะ เราก็ต้องบอกว่าถ้าเขาทำงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการช่วยไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่น เช่นทนายความอย่างเงี้ยนะคะ การที่เขาไปว่าความแล้วเขาชนะอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็จะทำให้เขามีผลประโยชน์มีรายได้จากการใช้สติปัญญาจากความรู้ที่ร่ำเรียนมาแล้วเขาก็เป็นคนเฉลียวฉลาด มีอาชีพอะไรได้อีกที่แก้ไขปัญหาให้คนอื่น ก็เช่นเรื่องของสุขภาพก็อย่างเช่นคุณหมอ เรื่องของประกันภัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือการเป็นตัวแทนนายหน้า อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูกันที่ เจ้าเรือนพันธุ พันธุแปลว่า ความมั่นคงในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย รถยนต์บ้านที่ดิน ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องก็คือดาวเสาร์เป็นคนที่เกิดวันพฤหัส จึงมีดาวเสาร์เป็นกาลกินีตามทักษาเดิม ดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งกลางๆ แต่ในนวางได้ตำแหน่งเกษตร อย่าลืมนะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรสองเรือน คือเกษตรราศีมังกรกับเกษตรราศีกุมนะคะ เพราะเมื่อสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีบทโบราณมานะคะ ก่อนที่จะมีดาวราหูกับดาวเกตเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีแต่ดาวเสาร์ดังนั้นก็เลยให้ดาวเสาร์เป็นเกษตรสองเรือน ภายหลังมาก็เลยมีดาวราหูเกิดขึ้นก็เลยให้ดาวราหูเนี่ยไปอยู่ตรงราศีกุมเป็นเกษตรราศีกุมแต่ก็ยังไงก็ยังให้ดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศีกุมด้วย ดังนั้นเมื่อไปอยู่ที่ราศีกุมก็ถือว่าดาวเสาร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เกษตรแปลว่าความมั่นคง เมื่อดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ที่สุภะ อันดับแรกเราต้องอ่านดาวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปอ่านดาวที่เป็นกาลกินีนะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีความเจริญมีความมั่นคงในเรื่องของบ้านทรัพย์สินที่ดินรถยนต์นะคะทำให้พ่อแม่ของเจ้าชะตามีความสุขหรือภายในครอบครัวของเจ้าชะตาก็เกิดมีความสุขใจสุขกายด้วย เพราะว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ถือได้ว่าตั้งตัวได้เร็วแต่ ในเมื่อดาวเสาร์เป็นกาลกินี กาลกินีแปลว่าเรื่องที่ทำให้ร้อนใจ เรื่องที่ทำให้เจ้าชะตาจะต้องแก้ไข หรือเป็นอุปสรรคในชีวิต ดังนั้น อุปสรรคในชีวิตของเจ้าชะตาไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่สุภา สุภาก็แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย เจ้าชะตาก็เลยได้สร้างให้แต่คุณพ่อคุณแม่อยู่อย่างเงี้ย แต่ว่า ส่วนตัวเจ้าชะตาเองนั้นเมื่ออยู่ภายในบ้านเรือนแล้วรู้สึกจะไม่ค่อยมีความสุข มีเรื่องร้อนๆใจเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ เจ้าชะตาก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้านนั่นเองนะคะ เป็นคนที่อยู่ไม่ติดบ้านอย่างนี้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็เป็นกาลกินี กาลกินีไปอยู่ในเรือนไหนก็จะร้อนใจในเรือนนั้น ต่อไปไปดูที่ปุตตะ ปุตตะแปลว่าบุตรหลานบริวาร ลูก ชื่อเสียงเครดิต เมื่อดาวราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ปัตตนิ หมายถึงเจ้าชะตาถ้ามีลูกแล้วมีโอกาสที่จะเป็นเพศตรงข้ามกับตัวเองออกแนวดื้อ แต่มีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะว่าดาวราหูในราศีจักรได้ตำแหน่งดีและในนวางก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายนะคะ เพราะว่าเขาก็ได้ตำแหน่งดีเหมือนกัน เมื่อดาวราหูได้ตำแหน่งดีอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าลูกของเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะเป็นเพศชายมากกว่าเป็นเพศหญิง แล้วก็จะมีความดื้อความซน มีความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบดี แล้วในขณะเดียวกันเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่เฉลียวฉลาด มีไหวพริบดี มีเล่ห์เหลี่ยม มีกลโกง รู้ทันคนอื่น การที่ดาวราหูเป็นเล็งลัคนาจะมีส่วนถึงเจ้าเรือนลัคนา 50% ดาวราหูถ้ากลุ่มลัคนาและอยู่ที่ปัตตนินะคะ ถือว่าเล็งลัคนา เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์สูงมาก มักจะเป็นที่พออกพอใจเวลาคนอื่นพบเห็นเนี่ย เขาก็จะรู้สึกชอบ รู้สึกพิศวาส รู้สึกเสน่หาเจ้าชะตาเป็นพิเศษ หรือเจ้าชะตาเวลามีคู่ก็จะลุ่มหลงคู่ จะรักคู่มากเป็นพิเศษ นะคะ ดาว ราหูเขามีลักษณะเด่นเหมือนที่ป้าเต้บอกนะว่าเขาจะเป็นคนเฉลียวฉลาดไหวพริบดี ใจใหญ่ใจนักเลงนะคะ มีความใจกว้าง แต่ข้อเสียของเขาก็คือจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเข้าถึงง่ายแต่เอาใจยาก อันนี้ก็คือลักษณะจำเพาะของดาวราหู การที่มีดาวมฤตยูไปอยู่ที่ปุตตะ ก็ให้หมายถึงเจ้าชะตาอาจจะมีบุตรยาก จะมีบุตรก็ต้องไปปรึกษาทางการแพทย์ ต้อง ไป ให้คุณหมอเขาตรวจร่างกายให้หรือต้องทำกิฟต์ทำวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาช่วย ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเมื่อมาอยู่ปุตตะ ก็เป็นดาวสลับเรือนกัน ปกติดาวสลับเรือนนี่ถือว่าเป็นเกษตรนะคะ เมื่อเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นอนุเกษตรนั่นแหละนะคะ เมื่อ เขาสลับเรือนอย่างนี้ตามตำราอาจารย์บุษรินบอกว่าไม่ต้องไปดูองค์เกณฑ์ ไม่ต้องไปดูสลับเรือน ไม่ต้องไปดู อะไรต่างๆขอให้คุณภาพดีในราศีจักร ขอโทษนะคะขอให้เป็นเจ้าเรือนที่ดีในราศีจักรนะคะแล้วในนวางได้คุณภาพดีเช่นเป็นอุดเป็นเกษตรเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรเป็นอุจจาวิราชอุจจาพิมุขอย่างเงี้ยนะคะถือว่าตำแหน่งดีได้มาตรฐานที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราลงน้ำหนักหรือคุณภาพของเรื่องของ คู่ครองเรื่องของบุตรเราก็เลยให้ไปเลย 80% 100% อย่างเงี้ยตัวตรงบุตรเนี่ยเราให้ไป 100% ตรงภรรยาตรงคู่สามีอย่างเงี้ยก็ให้ไป 100% อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งอุดเพราะฉะนั้น ก็เลยถือว่าเด่นมากที่สุดนั่นเองก็หมายถึงเจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเงินทองมาแบบง่ายๆเหมือนกันนะคะยิ่งเอาไปลงทุนในหุ้นเนี่ยนะคะเจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์สินมีเงินทองแต่ว่าด้วยมีดาวมฤตยูมาอยู่ก็ต้องระมัดระวังการลงทุนนะคะมันเป็นความเสี่ยงนะคะเรื่องที่เจ้าชะตาทำอะไรอยู่แล้วก็การที่ดาวราหูนะคะไปอยู่ที่ปุตตะไปเป็นเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ที่ปัตตานีอย่างเงี้ยก็แปลว่าความลุ่มหลงก็ได้นะคะดังนั้นคุณก็ให้ระมัดระวังดาวราหูถ้าเกิดว่าเขาจรมาเสียปีไหนที่จรมาเสียก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนลุ่มหลงง่ายเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าดีก็ดีสุดโต่งไปเลยแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาเสียขึ้นมาก็ให้ระมัดระวังการลุ่มหลงการมัวเมาในสิ่งที่ไปในทางที่ผิดนะเพราะว่าดาวราหูเวลาเขา ทำอะไรเขาจะใจใหญ่ใจโตเช่นการพนันขันต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือการทำอะไรที่เกิดจากความโลภมากของตัวเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะ เมื่อเจ้าเรือนปุตตะเขาดีอย่างเงี้ยนะคะก็หมายถึงทั้งลูกและชื่อเสียงเกียรติยศเครดิตของเจ้าชะตาก็เอาไปเลยว่าเจ้าชะตาเมื่อสมัยเรียนนี้ก็ต้องเรียกว่าเรียนหนังสือได้ดีได้เก่งนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่ตอนเรียนก็จะเป็นดาวมหาลัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือเขาเรียกว่าครูมักจะให้เจ้าชะตา ทำเป็นผู้นำเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เจ้าเรือนอริคือดาวพฤหัสเมื่อไปอยู่ที่ลาภะนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตาถ้าทำงานถูกโฉลกถูกดวงนะเหมือนที่ป้าเต้แนะนำตั้งแต่ทีแรกนะคะก็จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองเรียกว่าเงินเข้ามือแบบอูฟูนะคะมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยดวงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีหนึ่งละดูจากเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วก็ดูจาก เรือนลาภะเนี่ยนะคะเมื่อลาภะมีดาวใหญ่ไปอยู่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ร่ำรวยแต่มีดาวมฤตยูไปอยู่คู่กับดาวเจ้าเรือนการเงินเราก็ต้องระมัดระวัง กลัวเกรงให้เกรงว่าจะเงินหมดตัวได้ง่ายถึงขนาดล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะประเภทอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่มันเกินมากเกินไปเราก็ชะลอให้รู้จักคำว่าชะลอการลงทุนบ้างนะคะอย่าไปทุ่มหมดหน้าตัก เจ้าเรือนลาภะก็คือดาวอาทิตย์เมื่อเขาไปอยู่วินาศวินาศก็แปลว่าไกลแปลว่าวิบัติแปลว่าฉิบหายอย่างเงี้ยแปลว่าระยะเวลานานๆเพราะฉะนั้นอย่างที่ป้าเต้แนะนำไปก็คือคุณต้องเอาเงินไปฝากที่เป็นระยะเวลานานๆนะคะเวลาลงทุนก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปคุณอย่าเอาอะไรที่มันแบบปูดปาดรวดเร็วทันใจอันนี้จะไม่ได้นะคะเพราะว่ามันถือว่ามีความเสี่ยง ไปดูที่ เจ้าเรือนมรณะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เขาไปอยู่ที่วินาศก็แปลว่าเจ้าชะตามีความเจ็บป่วยอะไรมักจะรักษาหายได้เร็วหรือการเดินทางไกลๆเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่ เดินทางไกลอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆการที่ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนกรรมะไปอยู่มรณะนะคะก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะไปทำงานอยู่ไกลถิ่นหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าสุขภาพความสูญเสียความเสียหายเช่นคุณหมอพยาบาลหรือเปิดร้าน ให้บริการเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็การที่ดาวจันทร์ไปอยู่ที่มรณะให้หมายถึง สายตาอาจจะไม่ค่อยดีถ้าเป็นผู้หญิงหมายถึงมดลูกทรวงอกด้วยนะคะแต่ตรงนี้นะคะให้ถือว่าเป็นบริเวณลำคอตรงลิ้นปี่ยาวมาถึงกระเพาะอาหารของเราเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีปัญหาในส่วนของ เกี่ยวกับภูมิแพ้เกี่ยวกับลมฟ้าอากาศเกี่ยวกับไข้หวัดเกี่ยวกับต่อมทอนซิลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเรียกว่าน้ำเหลืองอาจจะไม่ค่อยดี ต่อไปไปดูที่สุภะสุภะก็คือบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยความสุขภายในครอบครัวเมื่อไปอยู่ตรงลาภะก็หมายถึงเจ้าชะตามักจะได้ มรดกจากญาติผู้ใหญ่นะคะมีผลประโยชน์มีรายได้หรือเรียกว่าของฝากของกำนันหรือผู้ใหญ่มักจะให้ของขวัญอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือได้ดีเพราะผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ เจ้าเรือน วินาศก็คือดาวพุธเมื่อไปอยู่ตรงลาภะนะคะเขาเป็นดาวสลับเรือนอีกแล้วนะคะดาวพุธในราศีจักรได้ตำแหน่งราชาโชคหรือมหาจักรในนวางก็ได้ตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นดาวโคตมะนวางหรือวรโคตนวางในทาง โหราศาสตร์ไทยถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ ดังนั้นในเรื่องของโชคลาภวาสนาของเจ้าชะตาก็เลยถือว่าเป็นคนที่มีวาสนาดีในเรื่องของการเงินการทองนั่นเอง แต่ป้าเต้ก็ยังหวังว่าคุณจะระมัดระวังในการลงทุนนะคะ ดาว แม้ว่าดาวมฤตยูจะไม่ได้อยู่ที่กระดุมพระแต่เขาไปอยู่ร่วมกันคำว่าปุตตะแปลว่าประมาทก็ได้นะคะแปลว่าการกระทำโดยประมาทของคุณเองนั้นอาจจะทำให้คุณสูญเสียคุณเสียหาย เช่นการขับรถแบบประมาทแล้วไปชนคนอื่นเขาเสียชีวิตกันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็กลายเป็นว่าคุณต้องชดใช้เขาจนหมดตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังการกระทำอะไรที่ประมาทพลั้งเผลอไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือพื้นดวงเดิม ต่อไปเราไปดูที่ดาวจรนะคะ ปีนี้ดาวศุกร์โคจรมาเป็นดาวบริวารเขาเรียกว่าช่วงชีวิตจังหวะชีวิตของคุณนั้นตกไปที่ปูมดาวศุกร์ดาวศุกร์เดิมเป็นเดชจรมาเป็นบริวาร เมื่อไปอยู่วินาศก็แปลว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิด มีเกณฑ์ที่จะได้จากไปไกลๆคำว่าจากไปไกลนี้เพราะว่าเขาตกในเรือนวินาศเดิมนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าคุณกับเพื่อนมักจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ มีเกณฑ์จะพลัดพรากจากกันไปไกล ดาว อาทิตย์จรมาเป็นสีเดิมดาวอาทิตย์ก็อยู่วินาศ ขอโทษค่ะจรมาเป็นอายุจรจากสีเดิมจรมาเป็นอายุจรนะคะคันลองชีวิตของคุณก็เลยหนึ่งละปกติคุณเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งตัวปีนี้คุณก็ต้องเพิ่มสีสันให้กับตัวเองนะคะเมื่อเป็นอายุจรก็แปลว่าปีนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดีปกติสุขภาพดีมาตลอดปีนี้จะไม่ค่อยดีเลยคำว่าปีนี้ก็ตั้งแต่วันเกิดปี66ถึงวันเกิดปี67ดาวเสาร์ดาวขนาดใหญ่นะคะเมื่อจรมาเป็น อุตสาหะอุตสาหะแปลว่างานจรไปอยู่ที่ปุตตะไปเจอดาวอังคารดังนั้นก็แปลว่าเรื่องงานของคุณนะคะที่ เคยเกิดความสำเร็จได้ง่ายๆเช่นการเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคุณปีนี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเรียนเพราะว่าสุภะนะคะอายุ21ปีน่าจะยังเรียนอยู่เนาะ สุภะนี่นอกจากบ้านแล้วยังแปลว่าวัดหรือโบสถ์หรือแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือการทำธุรกิจการค้า ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะเมื่อดาวเสาร์เคยอยู่สุภะมาอยู่ที่ปุตตะก็แปลว่าปีนี้มีเกณฑ์สูงมากที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนทำให้การเรียนมีชื่อเสียงได้รับเกียรตินิยมหรือ ผู้คนพากันยกย่อง แต่ตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์ไปเจอดาวอังคารแล้วก็เล็งพฤหัสกับพุธด้วย ดังนั้นเมื่อเล็งกันอย่างเงี้ยนะคะ อันดับแรกคุณก็ต้องกลัวเกรงในเรื่องของความประมาทก่อนนะคะ เสาร์กับอังคารแปลว่าแตกหักนะคะ แปลว่าผ่าตัด ดังนั้นในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังสุขภาพไว้ให้ดีด้วยนะคะ มันจะย้ายออกวันที่ 25 เดือนเมษายนนะ ต่อไปไปดูที่ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสปีนี้เขาไปอยู่ที่ปัตตานีปกติอยู่ตรงลาภะ จะมีโชคมีเกณฑ์ จากเพศตรงข้ามจากคู่ครองมาตั้งแต่เมษา66 ถึงเมษาปี 67 พอหลังจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ตรงมรณะ แล้วไปเจอดาวจันทร์ด้วย ปกติพฤหัสกับจันทร์เนี่ยเขา คำกรอนโบราณเขียนไว้ว่าพฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียไม่ต้องให้เสียขันหมากมั่นนะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะได้เจอคนรักอาจจะได้ไปอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะถึงขนาดว่ารักกันหนาพากันหนีอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โดยไม่ต้องมีพิธีตกแต่ง หรือในด้านดีนะคะ ถ้าเจ้าชะตาได้ไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ ก็เป็นปีที่เจ้าชะตาจะได้ไปอยู่ในต่างประเทศนั่นเอง ถ้าไปอยู่ไกลๆถือว่าแก้เคล็ดแก้ดวงนะคะ ดวงนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับที่ต้องถือว่าปีนี้ทั้งปีเจ้าชะตาจะดวงตกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะค่ะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้จะขออ่านเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะค่ะ ต้อง เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ป้ามีรายได้นะคะ ช่วยแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้ที่ LINE tayeiei1 นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่แอดไลน์เข้ามาดูดวงส่วนตัวกันค่ะนะคะ วันนี้ป้าเต้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ